สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาตอบคำถามนะคะ เอฟ ซี นะคะถามมาว่า สับปะรดสีนะคะแบบนี้นะคะ ทานได้ไหมคะนะคะ จะบอกว่าสับปะรดสีนะคะทานไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม่สามารถทานได้นะคะทุกคน ส่วนสับปะรดอันนี้นะคะทานได้นะคะนี้เป็นผลไม้นะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ทานไม่ได้นะจ๊ะไม่มีไม่มีไม่มีผลนะคะตัวนี้จะมีแต่ดอกนะคะ ซึ่งหนึ่งปีออกดอกครั้งเดียวแต่สับปะรดอันนี้นะคะทานได้นะคะอันนี้เป็นผลไม้ทำไมถึงเรียกสับปะรดสีคะทำไมตัวนี้ถึงเรียกสับปะรดสีใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีหัวเหมือนจุกสับปะรดนะคะเหมือนกันนะคะมาค่ะเดี๋ยวไอวี่จะพาไปดูนะคะสับปะรดสีหลายๆพันนะคะที่บ้านเรามีนะคะทุกคนไปไก่วี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ตัวนี้ก็เป็นสับปะรดสีนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสับปะรดสีแบบแขวนนะคะรากอากาศนะคะนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสับปะรดสีเหมือนกันนะคะแบบแขวนรากอากาศเหมือนกันนะคะ นี่ก็แบบแขวนนะคะมีดอกนะคะ ตัวนี้ก็แขวนนะคะมีดอกนะคะนี่ดอกเขาโรยไปแล้วนะคะทุกคน รากอากาศเหมือนกันนะคะ มาดูโซนนี้นะคะโซนนี้ก็จะเป็นสับปะรดสีเหมือนกันนะคะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นการปลูกโดยใช้มะพร้าวสับนะคะ มีหลายแบบนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวนี้ก็รากอากาศนะคะสับปะรดรากอากาศเหมือนกันนะคะสับปะรดสีนะคะ ถัดมาทางนี้นะคะก็เป็นสับปะรดสีรากอากาศเช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมคะก็คือเลี้ยงเขาแบบนี้เลยนะคะแขวนไว้แบบนี้เลยนะคะนี่เขาออกช่อแล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็ตัวรากอากาศเหมือนกันนี้มีดอกนะคะดอกก็โรยไปแล้วนะคะช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ การเลี้ยงสับปะรดรากอากาศนะคะแล้วก็แขวนไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะ รดน้ำเขามั่งนะคะ วันละครั้งก็ได้นะคะแต่เขาก็จะหาทานเองได้นะคะเขากินน้ำค้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นจ้ะอ้าว ตัวนี้ก็สับปะรดสีเหมือนกันค่ะแต่ว่า ไม่ใช่รากอากาศนะคะตัวนี้จะใช้ เป็นกาบมะพร้าวนะคะนี่นะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้นะคะทิวเลนเซียค่ะรากอากาศนะคะนี้เราจะเกาะขอนไม้ไว้นะคะก็แขวนไว้แบบนี้นะคะดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงหรือว่าสีเหลืองนะคะแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นนะคะ นี่นะคะต้นนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น ตัว ใช้ ขุยมะพร้าวสับนะคะใช้มะพร้าวสับนะทุกคน การดูแลก็ไม่ยากนะคะก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ สองเดือนครั้งหนึ่งก็พอนะคะแล้วก็ ไม่ใช้ดินนะคะจะเป็น กาบมะพร้าวสับแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาอยู่แดดนะคะสีก็จะสวยแบบนี้เลยมีหลายสายพันธุ์นะคะนี่มันไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียวนะคะสับปะรดสีนะคะ อันนี้คืออยู่แดดนะคะก็จะเป็นสีสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ อ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สวยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ พอดีมาเจอต้นนี้มีดอกนะคะนี่นะคะดูดอกเขานะคะตัวนี้รากอากาศนะคะมีดอกแบบนี้ นี่นะคะอันนี้ก็จะมีแบบ หลายๆพันเลยนะคะที่มาโชว์ตรงนี้นะคะจัดไว้ให้โชว์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็มีดอกนะคะนี่ อันนี้เป็นรากอากาศนะคะทิวเลนเซียนะคะ ตระกูลเดียวกับสับปะรดสีนั่นแหละนะคะ คือมีแค่ดอกนะคะสับปะรดสีนะคะทานไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือทำคลิปตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวรากอากาศนะคะ ตัวนี้จะ อันนี้ไม่ใช่รากอากาศนะอันนี้ก็ใช้กับมะพร้าวสับนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะให้ดูรากอากาศถ้ารากอากาศเราจะแขวนไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ จะเวลาเลี้ยงนี่ก็อยู่ในสแลนนะคะสแลนก็จะทำให้เขาเนี่ยสีสวยนะคะคือไม่ร้อนมากเนาะ ก็อยู่ กับบ้านเราได้นะคะอากาศเมืองไทยนี่อยู่ได้สบาย
โอ้ย看我妈，我看那个困悠悠样完呢。
อ๋อเกาหลีมานะคะทุกคน คนเกาหลีมาค่ะเดี๋ยวดูคนเกาหลีกันนะคะค่ะพอดีคนเกาหลีมาเที่ยวบ้านนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ อันยองอาเซโยนะคะ
안 녕하세요 คนไทยอ่ะ
คนเกาหลีมาค่ะ คนเกาหลี
คือเกาหลีคือเมื่อกี้อาบน้ำมา
มาเที่ยวบ้านค่ะ
ไทยอ่ะ
เออ
มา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 
มามา นี่นะคะ ตอนนี้ก็รากอากาศนะคะ สวยๆนะคะ ที่ที่มีไว้นะคะ อันนี้จะเป็นหลายๆพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไว้จะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะ ว่าเรามีพันธุ์ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็มีหลายอย่างนะคะ คือมีเยอะนะคะ พูดไม่ถูกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อืม นี่นะคะ แบบแขวนนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ นี่ รากอากาศแขวนจ้ะคน นี่นะคะที่บ้านก็เลี้ยงไว้หลายยี่ห้อนะคะ สวยๆนะคะ สวยหรือเปล่านะคะ ก็เลี้ยงตามสภาพนะคะ ต้นนี้ก็มีดอกนะคะ อันนี้จะเป็นบอมเบอริเนียนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไอวี่เคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ จะมาดูโซนนี้นะคะ ก็สวยๆนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ใหญ่ๆใหญ่ๆนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูต้นนั้นที่มีดอกนะคะ วันก่อนในวิมาไลฟ์สดตรงนี้นะคะ ก็ เจอเขามีดอกสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ดอกเขา นี่นะคะ ดอกสีเหลืองสวยงามเลยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ต้นใหญ่อันนี้นะคะ ต้นใหญ่ อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ สับปะรดสีนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ทานไม่ได้นะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วีนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า